ป้าขายอะไรบ้างครับมาจากที่ไหนบ้าง
มี ขายมังคุดค่ะ
ขายไงครับ
สามโลร้อย กับกับถุงเล็ก ถุงลูกเล็กยี่สิบบาทค่ะ มาจากโป่งน้ำร้อนหมู่ที่สองค่ะ
อ่า ขายเป็นยังไงบ้างครับรายได้เป็นยังไงบ้างครับ
ขายดีไหมครับหรือว่าคนมาซื้อเยอะหรือเปล่า
เมื่อวานนี้ขายได้สองพันห้า
ถือถือว่าเยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะเหลือไป ฝนมันตกแล้วเดินยาก
น่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ขายแต่ทุเรียนอย่างเดียวครับ
ลุงมาจากไหนล่ะครับ
ในสวนผอผอพยัพ
อ๋อพยัคฆ์
สวนของเราเองครับ สวนอยู่ของภูตรงนี้ครับ
อ่าผมขอทราบราคาแบบวันนึงขายได้รายได้เท่าไหร่บ้างครับ
มาวันนั้นวันวันนึงก็แปดเก้าพันอันนี้ขนาดไม่ได้ฮะคือตลาดนี้มันค่อยมีคนเท่าไหร่เนาะ วันแปดเก้าพัน โดยเฉลี่ย
ลุงอยากให้ อ่างานนี้จัดเพิ่มอีกไหมครับ
อืมที่จริงก็อยากให้มีตลอดเนาะ พวกเกษตรกรมันจะได้ มีหนทางทำมาหากินได้เนาะ
ไปนะครับก็คืออยากให้มีอะไรเพิ่มเติมของงานนี้ไหมครับ
งานประเภทนี้จริงก็อยากจะให้จัดตลอดให้ตามฤดูกาลของผลไม้แต่ละอย่างเนาะ จริงปีๆนั้นก็อยากจะให้จัด พวก หาทางระบายของพืชผลการเกษตรของบ้านเรา
ลุงครับเวลาขายนะลุงแบบเจอปัญหาอะไรบ้างครับเช่นแบบสภาพอากาศอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่ คือปัญหาพวกนี้คือ มันก็มีบ้างเนาะเป็นของธรรมดาเนาะ พวก ครับใช่ใช่คือสถานที่ของเรามันก็เวลาหน้าฝนมันก็ลำบากหน่อยนึง
ก็คืออยากให้มันพื้นที่แบบเรียบกว่านี้แห้งกว่านี้มาก
ครับเวลาพื้นที่เวลาเราจัดถ้าตั้งทำจริงๆเราต้องให้พื้นที่ที่ ดูระบายน้ำได้ดีหน่อยนึง อันนี้เป็นของธรรมดาอย่างว่าเนาะบางคนก็บางครั้งอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์หรือยังไง เนาะเป็นของธรรมดาอยู่แล้วปัญหามันเกิดขึ้นตลอดแล้วล่ะแต่เราก็ค่อยๆหาวิธีแก้ไป ครับ
ตอนนี้ไม่มีอะไรครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกผมมาจากมหาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับป้าคือวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ก็คือ วันนี้ป้าขายอะไรบ้างเหรอครับ มีทั้งหมดเลย
วันนี้เนาะ
ครับ
ป้าบอกชื่อก่อนนะคะ ป้าชื่อบุญชอบนะคะโมกทองเนาะเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ ของบ้านเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ปิดทองหลังพระหมู่หกบ้านสามัคคีธรรมตำบลคลองไหลอำเภอคลองลานเนี่ยค่ะวันนี้ป้ามาออก บูธให้กับเกษตรนะคะ เกษตรของตำบลคลองลานอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรของเราสวนของป้าเป็นสวนผสมนะคะหนึ่งนำร่องเลยคือไร่มันสำปะหลังเนาะป้าจะได้เป็นเกษตรกรดีเด่นสาขาพืชไร่มันสำปะหลังที่สองของประเทศ แล้วก็ทำศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงก็คือหนึ่งปลูกผักปลูกผลไม้ทุกอย่างเลยทุกชนิดเลยโดยเฉพาะที่ว่าเอาไปจำหน่ายที่ตลาดกำแพงก็เป็นศูนย์ตลาดเกษตรกร ที่ที่เกษตรจัดให้อยู่ที่จังหวัดหน้าสนามกีฬา นะคะตรงนั้นเนาะ แล้วตอนเนี้ยศูนย์ของป้าก็จะรับนักศึกษานักเรียนผู้สูงอายุหรือว่ากลุ่มแม่บ้านเข้าเรียนรู้นะเริ่มแต่วันที่ยี่สิบแปดนี้ไป อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของป้าเนี่ยก็จะเป็นวิทยากรเกี่ยวกับไร่มันสำปะหลัง ไปบรรยายกับธกสนะคะจังหวัดให้เพื่อเกษตรกรลดรายจ่ายได้ เนาะแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์พวกนี้เนาะก็จะมีน้ำยาเนี่ยประสงค์ก็คือซักผ้าล้างจานปรับผ้านุ่มแล้วก็กันตะไคร้หอมระยุง เนี่ยค่ะตรงนี้ก็อยู่ในศูนย์เดียวกันเลยเนี่ย วันนี้ป้านะทุเรียนนะคะของคลองน้ำไหลคลองลานเรามังคุดของคลองลานเราเงาะหมดแล้วกล้วยไข่ของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะแล้วก็จะมี หลากหลายอีกผลิตภัณฑ์ที่เรามี นะวันนี้นำมาย่อยๆแค่นี้ก่อน
คืออย่างงี้ถ้าที่ป้าขายหมดคืออย่างเงี้ยอ่า รายได้หมดทั้งหมดทั้ง ที่ตั้งแต่เริ่มงานมานะครับรายได้
ตั้งแต่เริ่มงานมา
ครับ รายได้
ป้าจะได้วันละเจ็ดพันห้า
แล้วถือถือว่าเยอะไหมครับ
ห้าวัน ถือว่าเยอะไหมถ้าเป็นตรงเนี้ยเราก็ถือว่าเยอะเพราะว่า คนซื้อน้อยแต่เราขายจำหน่ายได้เยอะขนาดนี้โอเคแต่ถ้าป้าไปในเมืองไปตลาดวันศุกร์หรือวันอาทิตย์น่ะป้าจะได้หมื่นกว่าเนาะต่อวันนะคะเนาะแล้วสินค้ามันก็จะมากกว่านี้แล้วคนก็จะซื้อซื้อเปิดตั้งแต่ตีห้าสิบโมงเช้าเก็บกลับ
อ๋อ
นะวันอาทิตย์ก็เหมือนกันไปแต่ตีตีสามไปเปิดบูธตีห้าสี่โมงเช้าเก็บกลับ วันศุกร์ก็จะได้แปดเก้าพันแต่วันอาทิตย์ก็จะได้หมื่นกว่าเห็นไหมคะอันนี้คือรายได้มาตรฐานของเราประจำอาทิตย์ นะนั่นแหละแล้วก็จะออกบูธต่างๆเขา เกษตรแฟร์เขาจะส่งไปเมืองทองส่งไปสู่ราชการเราก็ต้องไปพวกนี้เขาเราเป็นอสมพิธี อันนี้เลย
ที่ป้างานมางานเนี่ยครับป้าคิดว่ารู้สึกยังไงกับงานนี้บ้างล่ะครับ
รู้สึกยังไง ป้ารู้สึกดีใจนะ ทุกคนจะว่าไงก็ช่าง เพราะว่าการที่เรามีส่วนร่วมเนาะ
ครับ
หนึ่งกับหมู่บ้านของเรา มันเป็นบ้านของเราเองใช่ไหมเราก็เป็นภูมิใจสองเราต้องอยู่ให้ครบงานเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์เพื่อคนอื่นมาจะมองว่าเราโอ้มาที่นี่แล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยนะคะ เราจึงเป็นส่วนหนึ่งที่เรายืนหยัดให้กับบ้านของเราเนาะตลอดงาน อันนี้ รายได้อะไรยังไม่ต้องคิด เราคิดเอาใจเขามาใส่ใจเราก่อน เพื่อจะโปรโมทบ้านเราอะเออ ของเราดีนี้นะ แบบนี้นะ อย่างนี้นะเนาะอันนี้ค่ะ เป็นสโลแกนของที่นี่เลย
คือที่ป้ามางานเนี่ยครับก็คือ เจอปัญหาอะไรบ้างเหรอครับ
เจอปัญหาอะไรบ้าง ป้าเองไม่เจอปัญหาอะไรบ้าง เจอฝนอย่างเดียว
อ๋อส่วนใหญ่เป็นสภาพอากาศนะครับ
ใช่เนาะเป็นสภาพอากาศอย่างเดียวเลย อย่างอื่นไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าป้าก็เคยออกงานกล้วยไข่เนาะเก้าวันเก้าคืนอยู่ครบ ทุกว่าเก้าวันเก้าคืนเลย แต่งานกล้วยไข่อ่ะคนจะเยอะกว่านี้หลากหลายมากกว่านี้
อืมใช่
ของป้าก็ลงมากกว่านี้ ป้าได้วันละหมื่นกว่าทุกวัน งานกล้วยไข่เนาะก็จะมีผลิตภัณฑ์ไปด้วยตะไคร้กันฉี่ไส้เดือนเลี้ยงไส้เดือนเนาะของพ่อหลวงก็ลดต้นทุน อ่า มีฉี่ไส้เดือนมีผลิตภัณฑ์น้ำยาเนี่ยประสงค์นะแชมพูสบู่เหลวครีมนวดสเปรย์ไล่ยุงออกวางจำหน่ายตรงนั้นเลย ที่งานกล้วยไข่เนาะเต็นหน้าเต็นเกษตรของอำเภอคลองลาน เราก็จะเป็นแกนนำนำร่องอยู่ตรงนั้น เพื่อสินค้าของบ้านเราอะรวบรวมไปในกลุ่มวิสาหกิจของเราอะเป็นวิสาหกิจชุมชน เราก็ให้มีรายได้กันทั่วหน้าที่เราอยู่ที่กลุ่มของเรา ตรงนี้เลย
และอยากให้มีงานอย่างนี้จัดขึ้นอีกไหมครับ
อยากให้มีงานนี้จัดขึ้นไหมคะ อยากให้มีเนาะเพราะว่าหนึ่งมันเป็นทางเลือกของเกษตรกรที่แบบปลูกแล้วก็ขายใครปลูกแล้วจำหน่ายที่ไหน เกษตรกรบางท่านไม่มีตลาดไม่ได้ออกไปข้างนอกเนาะก็เลยไม่รู้เรื่อง ถ้ามีอย่างนี้บ้างเขาก็จะได้มาเปิด วิสัยทัศน์เปิดความรู้แลกเปลี่ยนกันนะตรงนั้นมีดีนะตรงนี้ขายได้ตรงนั้นไปได้เขาก็จะมีช่องทางไปจำหน่าย
ครับผมขอขอบคุณมากครับ
ครับ
จากมหาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ
ค่ะ
จะมาขอสอบถามว่ามาขายในงานนี้ขายดีไหมครับคนเยอะไหมครับ
อ่า คนค่อนข้างจะไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก แต่วันแรก ๆ ก็ยังพอมี พอมีคนมาเดินงานเยอะอยู่ ค่ะ อ๋อ ก็คือถ้า ถ้า ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะผลตอบรับดีอยู่ค่ะ
และอยากให้มีงานแบบนี้จัดขึ้นอีกไหมครับ
อ่า ก็อยากให้มีงานเทศกาลเรื่อย ๆ เพื่อปลุกกระแสเศรษฐกิจ แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนน่ะค่ะ
และอยากให้งานมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาไหมครับ อย่างเช่นฝั่งนู้นเขาบอกว่าฝนตกอยากให้มีโดมอยากให้ปูพื้นให้มันไม่แฉะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ ก็อยากให้ปรับปรุงเรื่องสถานที่อะค่ะว่า อ่า ให้ ให้ร้านค้าเนี่ยสามารถที่จะตั้งร้านโดยไม่ได้รับผลกระทบจาก อ่า ฝนตกหรือภัยธรรมชาติ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คนเดินซื้อของจะได้เดินซื้อกันได้สะดวกมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่จอดรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็อยากให้มี น ส่วนเนี้ยบริการเพิ่มขึ้นมาให้มันแบบว่าคนเขาจะได้เข้ามาใช้บริการเยอะ ๆ ค่ะ
ร้านจากมาจากที่ไหนล่ะครับร้าน
อ่าเดิมวันดีโภชนาอยู่ที่คลองน้ำไหลนี่อยู่แล้วค่ะ ในส่วนของวันดีโภชนาก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่หมูแดงหมูกรอบข้าวขาหมูที่เด่นๆของร้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของออกงานเนี่ยพี่มีเมนูเป็ดย่างเข้ามาเสริมค่ะ
รายได้ในวันนึงดีดีไหม
อ่าช่วงออกงานก็ค่อนข้างดี แต่อย่างที่บอกค่ะ ติดที่ฝนอย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วก็อยากให้งานแบบนี้จัดขึ้นเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อยากให้จัดขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืมโอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพวกผมมาจากราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ จะมาขอสอบถามหน่อยครับ
ให้ไหม
มีคุยไม่คุย
วันนี้ขายอะไรอะไรบ้างเหรอครับวันนี้
วันนี้ขายเป็นชาบูแล้วก็จะมีเป็ดจับ
รายได้เป็นไงบ้าง
ได้
มีมีแบบหลักมีมีเป็นตัวเลขไหม
ตัวเลขเหรอก็จะประมาณแปดพันเก้าพัน
ถือว่าดีกว่าปกติไหมครับ
ปกติก็จะมีร้าน
ขายที่ร้าน
ร้าน
มีร้าน
ร้านประจำครับร้านร้านอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ตรงข้ามกับอ่าเออ
เพื่อนกันชาบู
เบอร์จากเบอร์ที่แต่วันนี้อยากมีอะไรเพิ่มเติมกับกับเกี่ยวกับงานที่บ้างบ้างไหม หรือแบบ อาจจะมีเกี่ยวกับ
อย่างฝั่งนู้นเขาบอกว่าสภาพอากาศไม่ค่อยดีอยากให้ทำโดมมาแบบบังแดดอะไรให้เขาหน่อยครับ
ใช่ค่ะก็อยากให้แบบทำแบบไม่ให้ฝนมันสาดเข้ามาในร้าน
ส่วนมากก็ฝนเรื่องฝนใช่ไหมครับ
ใช่ฝนแล้วก็จะมีเป็นดินโคลนแบบนี้ค่ะที่มันแฉะ
และอยากให้มีงานแบบนี้จัดขึ้นอีกไหมครับ
อยากมี
ก็อยากให้มี
ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับพวกผมมาจากราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ วันนี้จะมาขอสอบถามป้าหน่อยครับว่ามาขายที่นี่ขายของดีไหมครับ มีคนมาท่องเที่ยวเยอะไหมครับ
ก็ถ้าฝนไม่ตกก็มี แต่พอพอดีฝนมันตก
พูดถึงก็มาแล้วใช่ไหมครับ
มาแล้วค่ะ แล้วคนก็ไม่มาค่ะ
แล้ววันนี้ขายอะไรครับ ขายหมดไปแล้วใช่ไหมครับนี่
ค่ะขายข้าวปุกงากากข้าวปุข้าวคือตามภาษาโบราณคันโบราณโบราณคือเขาจะเรียกชื่อไม่ค่อยเพราะเนาะเขาเรียกเรียกว่าข้าวเหนียวแดกงาเนี่ย แต่ข้าวเหนียวแดกงาของคนม้งอ่ะต้องใช้ข้าวเหนียวดำตำจริงๆ มันไม่ใช่ไปใช้แป้งที่เป็นผงมาทำใช้ตำข้าวปูก็ต้องตำตำหมดต้องใช้ข้าวข้าวเหนียวดำเอานึ่งแล้วไปตำทำครบสุกค่ะครบทุกกระเบียดเหนียวที่คนโบราณเขาทำมาค่ะหมดแล้วค่ะ
อ่าวันนึงนี่ขายได้ดีไหมและรายได้
มันมันฝนมันตกขายได้ร้อยสองร้อยวันแรกขายได้เก้าร้อยวันที่สองขายได้หนึ่งพันต่อมาก็ขายได้สองสามร้อยเพราะฝนมันตกไม่มีคนมาค่ะก็ขายได้แค่นี้ค่ะ
อยากให้จัดงานนี้อีกไหม
ก็อย่าให้อยู่ค่ะ อย่าให้มีงานอย่างนี้ทุกปีแต่ว่าสถานที่จะเอาไว้ที่นี่ก็ได้ที่คลองลานก็ได้ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานนี้ไหมครับ อย่าง
อย่างเช่นฝั่งนู้นเขาบอกว่าฝนตกอยากให้ทำเต็นท์อยากให้ปูให้มันแบบไม่แฉะให้คนเขามากันได้อะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หน้านี้มันหน้าฝน ถ้าเพียงสถานที่ให้มันดีกว่านี้ มันจะดีค่ะ คือมันแฉะแล้วคนคนไม่สะดวกค่ะ
ก็คืออยากให้จัดอีกแต่ว่าเพิ่มเติมคือทำให้มันดีกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำให้มันดีกว่านี้ ดูค่ะ มันแฉะแล้วคนไม่เข้าค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพวกผมมาจากราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ
ค่ะ
วันนี้จะมาขอสอบถามว่ามานี่มาขายอะไรครับ
ขายขนมไทยขนมโบราณ
ขายดีไหมครับ
ดีค่ะ
คนมาท่องเที่ยวเยอะไหมครับผม
อ่าวันแรกๆเยอะค่ะพอฝนตกก็เลยน้อยหน่อย
อืม
ค่ะ
ป้ามาจากที่ไหนเหรอครับ
ป้าก็อยู่ตรงมอเศรษฐีเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อมอเศรษฐี
ตรง อ่าตำบลนี้นะตำบลสนามใหม่
และอยากให้มีในงานมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ อย่างเช่นฝั่งนู้นเขาบอกว่าฝนตกอยากให้ทำสถานที่ให้มันดีๆกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ถ้ามีเต็นท์ดีๆอ่ะจะดีขึ้น เพราะว่านี่เวลาฝนตกแล้วมันจะเปียกหมดเลย ก็เลยขายไม่ได้ไง
อืม
ค่ะ แล้ว
อยากให้จัดงาน
วันนี้ขายได้เยอะไหมครับแม่
วันแรกๆก็พันสามพันสี่อะไรเงี้ยค่ะ
อยู่ได้
ค่ะพออยู่ได้ค่ะ ก็อยากให้เป็นจัดเป็นงานประจำปี จะได้ชุมชนจะได้มีรายได้ค่ะ
ถ้าเกิดไม่จัด ถ้าไปจัดพวกหน้าหนาวด้วยก็จะดีเนาะ
ดีค่ะ ดีมากเลย
จะเสนอเพราะว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเลี่ยงไปจัดตรงหน้าหนาว
ค่ะค่ะเพราะหน้าฝนเนี่ย ตอนนี้เขาก็จัดงานกันเยอะด้วยเนาะแล้วก็หน้าฝนมันมันลำบากมากเลยแหละ
แต่ถ้ามาบ้านเราเนี่ยเป็นครั้งแรกเนาะคนก็รู้สึกว่าให้ความให้ความสนใจ
ค่ะค่ะ
มีมีอะไรฝากไหมครับฝากชื่อร้านใครสนใจถ้าเกิดสนใจจะสั่งซื้อจะติดต่อได้ที่ไหนอะไรยังไงครับ
อ่าค่ะ ร้านขนมไทยแม่สุชดาค่ะ
มีเบอร์โทรเบอร์โทร
มีเบอร์โทรไหม
มีค่ะมี
อ๋อ
มีเบอร์โทรค่ะ ศูนย์แปดหนึ่ง สองแปดสอง ศูนย์เจ็ดสองห้า ค่ะ
ครับผมครับ
รับออเดอร์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้มาจากไหนกันครับ
ธกสค่ะ
มาทอดมาทอดสอง
ใช่ค่ะ
มามาที่นี่มาซื้ออะไรกันครับ
มาซื้อ
ทุเรียนค่ะ
มาซื้อทุเรียนได้ได้ไปกี่ลูกแล้วครับ
ยังเดี๋ยวจะมาแวะตอนขากลับ
รู้สึกยังไงกับงานนี้หรอ
ก็ก็ดีค่ะดีมันเป็นอำเภอเล็กๆเนาะมีงานก็จะได้โปรโมทร้านค้าร้านทุเรียนร้านผลไม้อะไรในของร้านด้วยอะค่ะ
อยากให้มีงานแบบนี้จัดขึ้นอีกไหมครับ
ก็อยากนะคะก็มันมันเป็นการส่งเสริมเอ่อในส่วนของเกษตรกรเนาะให้เขามีรายได้เอ่อการตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อช่องทางการตลาดที่มันหลากหลายขึ้นเนาะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
อ่ามาจากคลองน้ำไหลนี่แหละค่ะ
มาที่นี่นี่มาเล็งซื้ออะไรครับ
อ๋อมาหาของกินเลยค่ะ เพราะว่า คืออยู่ที่นี่ทุกวันเนาะก็อยากหาอะไรแปลกๆใหม่ๆดู
ความรู้สึกมาที่นี่คือแบบรู้สึกอย่างไงบ้างครับ รู้สึกดีรู้สึกสนใจอยากให้มีงานแบบนี้จัดขึ้นอีกไหมครับ
เออสนใจอยากให้มี บ่อยๆ แต่ก็ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีฝนตกก็สงสารพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อยู่คลองลานค่ะ แต่ว่าทำงานอยู่ที่คลองน้ำไหลค่ะ
มาที่นี่นี่มา มาทำอะไรครับ มาซื้ออะไรมีอะไรน่าสนใจ
พาลูกมาเล่นของเล่นเฉยๆค่ะ เพิ่งมาวันแรก
อ๋อ
ยังไม่เคยมาเลยค่ะ
และมีความรู้สึกยังไงกับงานอย่างนี้ครับ
ก็ดีค่ะ เหมือนแบบว่ากระตุ้นนะเพราะปกติคลองน้ำไหลไม่ค่อยได้จัดงานนะคะ
อันนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมครับที่จัด
ใช่ค่ะ เหมือนคลองคลองน้ำไหลไม่ค่อยมีงาน เพราะปกติอาจจะมีงานประจำปีอยู่ที่คลองลานนะคะ
แล้วก็อยากให้มีงานแบบนี้จัดขึ้นอีกไหมครับ
ก็ดีค่ะ
อยากให้มีใช่ไหม
ค่ะ
มีความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรอยากให้งานพัฒนาอะไรตรงไหนครับ
ไม่น่าจัดช่วงเนี้ยแหละค่ะ หน้าฝนเนี่ยค่ะ
ช่วงเดียวคือหน้าฝนสภาพอากาศเลยใช่ไหมครับ
ใช่สภาพอากาศมันแบบว่าอย่างเงี้ยค่ะ ฝนตกมันก็แบบพ่อค้าแม่ค้าก็ขายไม่ค่อยได้ด้วยเนาะค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับมีอะไรไปบ้างครับ
เลงเหรอหนึ่งส้มตำสองทุเรียนอืมต้องทุเรียนสิเนาะแล้วอะไรอีกคะ
ก็คือมาของกินเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ของกินค่ะ gift shop
เพราะว่าพี่เล็งไว้ตั้งแต่วันเปิดงานว่าพี่อยากได้โบติดผม แล้วทีนี้
เขาจะทุเรียนไม่ใช่เหรอ
ก็คือต้องพาพี่เขามาให้ได้เพราะว่าเนี่ยได้แล้วค่ะทีม แล้วก็ส้มตำอยากกินมาก สามครกไปเลย
ค่ะ
มีความรู้สึกอะไรกับงานแบบนี้บ้างครับ งาน
ความรู้สึกอย่างไร เกี่ยวกับโครงการหรืองานการจัดงานคะ
ใช่ครับ
การจัดงานผลไม้ใช่ไหมอ่ะหัวหน้า
อยากให้จัดขึ้นอีกไหมดีหรือเปล่าครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอะ
กระตุ้นเศรษฐกิจ เราต้องพูดถึงอำเภอนะ
ก็ดีดีค่ะ
อืมตำบลอย่าเพิ่งพูด
เออเศรษฐกิจเออใช่กระตุ้นด้วยแล้วก็
เออกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน
รู้จักที่นี่
ใช่
แล้วให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายของที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่
ผลไม้มันดูน้อยไปหน่อย
ใช่
น้อยมา
วันนี้ไม่มีผลไม้
ใช่ แทบจะไม่มีเลยอ่ะ
ใช่มีนิดเดียวค่ะอาจารย์
อือหือ
ที่จริงอยากจะมาซื้อผลไม้ แต่วันนี้มีให้เลือกวันนี้ค่ะ
อือหือ
มันไม่สมกับงานทุเรียน
ไม่มีเงาะไม่มีทุเรียน ไม่มีเลย
ผลไม้มันต้องมีผลไม้ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่นี่มันจะมีอย่างอื่นมากกว่าผลไม้
อือหือ
จริงงานนี้มันมีสามเรื่อง มีเรื่องผลไม้อาหารแล้วก็ของดี
ใช่
อือหือ
เนี่ยเขาที่เรา
เขาเน้น
ก็คือผลไม้
ใช่แต่ผลไม้รู้สึกว่าจะเป็นตัวหลัก
ใช่
แต่แต่ผลไม้กลับไม่ใช่ตัวหลักนะวันนี้นะคะ แต่ว่าแต่วันแรกไม่รู้นะว่าไม่ได้มา
ตั้งวันแรกมาผลไม้ก็เยอะ แต่ว่าอยากให้กระจายวันของการจำหน่ายผลไม้
เข้าเข้าใจว่าพอ ผลไม้บางส่วนก็สุกไม่ทันบางส่วนเจอฝน
อือหือ
แต่ก็น่าจะ
ในอนาคตถ้าจะจัดแบบนี้อีกอยากให้คิดว่าควรจะพัฒนาเรื่อง
เอาแรกเลยสถานที่เลยค่ะ
ใช่ มันเดินไม่ได้
ใช่ค่ะมันเดินลำบากแล้วอย่าง
อือหือ
พวกเรามาอย่างเงี้ยแบบ คือบางทีถ้ามันแฉะมันอะไรอย่างเงี้ยบางร้านที่อยู่ตรงแฉะๆอย่างเงี้ยเราก็เลี่ยง
ใช่
ใช่ค่ะ ถ้าหลักๆก็น่าจะเป็นนี้แล้วก็เรื่องของผลไม้อะไรเงี้ยน่าจะมีมาก
สินค้าขายที่จอดรถ
อืม ด้วย
ใช่ นี่ต้องจอดรถข้างนอก
ไกลเนาะ
ใช่ ใช่
ก็ก็ก็รวมๆก็โอเคอะค่ะ แต่ว่า
โดยภาพรวมก็ดีนะคะเนาะส่งเสริม แต่ว่าถ้าอยากจะขยายกว่านี้ก็ สนับสนุนในเรื่องของอ่าแบบว่าอะไรนะเกษตรกรที่มาขาย แบ่งวันก็ได้ อยากให้มีงานผลไม้จริงๆ ก็อยากมีห้าวันก็น่าจะมีผลไม้สักห้าวันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้มาทุกวัน ใช่ค่ะ อย่างกับคนต่างต่างตำบลอย่างเงี้ยอย่างเราต่างตำบลมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็คือไม่มี ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกผมมาจากราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ
ครับ
จะมาขอสอบถามเรื่องในงานหน่อยครับ
ครับ ก็
ผมอยากรู้ว่าอ่าสถานที่ที่ที่จัดเนี่ยมัน ส่งผลยังไงกับ สภาพแวดล้อมแถวนี้บ้างพื้นที่แถวเนี้ย
เอ่อก็ จริงๆต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่ก่อนนะครับ ก็คือตลาดร่วมมิตรนะครับตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อันนี้ก็ท่านก็ให้ความอนุเคราะห์นะสถานที่มา ซึ่งคณะกรรมการจัดงานเนี่ย ก็ก็ สามารถเข้ามาจัดงานตรงนี้ในปีแรกเนี่ยไม่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับเอ่อ ก็ ปีนี้อาจจะอาจจะโชคโชคไม่เข้าข้างตรงที่ว่าฝนเป็นช่วงฤดูฝนพอดี แล้วก็ฝนลงมา เกือบทุกวันเลย ก็ทำให้สภาพพื้นที่ เอ่ออาจจะแฉะนิดหน่อย คณะกรรมการจัดงานก็พยายาม จะแก้สถานการณ์ แต่ว่ามันมันทุกวันนะครับ ก็ก็ก็ตรงนี้ก็เราก็ ฝนฟ้าอากาศเราก็เหนือความคาดหมายนะครับ ก็ก็โดยรวมก็ สภาพร้านค้าเนี่ยก็มีทั้งร้านค้าทางฝั่งที่มาจากที่อื่นนะครับ จำนวน หกสิบ ร้าน แล้วก็มีร้านค้าชุมชนเลยอีกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ร้านนะครับ ก็ ก็ ความตื่นตัวของชุมชนก็ถือว่าถือว่าตื่นตัวได้ดีตื่นตัวพอสมควรนะครับ แต่ว่า ปัจจัยที่เราที่เราเหนือความคาดหมายก็คือเรื่องเรื่องฝนฟ้าอากาศก็ก็ก็เก็บไปเป็นโจทย์นะครับในในในครั้งต่อต่อไปว่าเราจะทำอย่างไรให้ให้การจัดงานมันราบรื่นได้ดีกว่านี้
รู้ ผมถามครับ เสียบครับได้ครับ ผมให้พี่แนะนำตัวผมหน่อยได้ไหมครับมาจากสาขาไหนจากหน่วยงานไหนครับ
ครับผมดาบตำรวจประวิตรสิรินะครับก็เป็นผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสภ.คลองลานนะครับก็งานใน หน้าที่ตำรวจงานราชการแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการร้านวันดีโภชนาสองห้าสี่แปดนะครับซึ่งจำหน่ายอาหารอยู่ในตำบลคลองน้ำไหลอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนี่แหละครับ ก็ก็ ก็เป็นปีแรกที่เราได้ฟอร์มทีมงานนะครับของภาคเอกชน ให้เข้ามานะครับสนับสนุนงานในส่วนของ ภาครัฐนะครับก็เป็นการจัดงานที่มีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วก็ ก็ชื่นชมในภาคเอกชนนะครับที่ที่เข้มแข็งมากนะครับที่เข้ามาสนับสนุนงานนี้โดยโดยเข้ามาด้วยด้วย จิตสาธารณะนะครับ เข้ามาด้วยจิตสาธารณะของแท้ก็ก็ขอชื่นชมนะครับ
พี่อยากให้จัดงานนี้อีกไหมครับ
ก็อยากให้มีนะครับอยากให้มีต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเท่าที่เท่าที่คุยกับประชาชนในท้องที่ก็เขาก็ อยากให้มีงานนี้ต่อไปอีก ทุกปีทุกปี
อย่างที่ผมกับภาพมานะครับ ไอ้ร้านค้าส่วนใหญ่ครับเขาจะจบปัญหาเรื่องแบบดินโคลนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็สภาพอากาศที่มัน เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็มี
ครับ
อาจจะมีอ่าเต็นท์ใช่ไหมเต็นท์เต็นท์เล็กไปหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
งานในการตกไม่ค่อยได้ครับที่มีวิธีแก้ไขยังไงบ้าง
ครับ ครับคือในปีนี้เนี่ยก็ ทั้งคณะกรรมการจัดงานแล้วก็ ด้วยตัวงานเนี่ยมันเพิ่งมีในปีแรกนะครับเราเราพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าแน่นอนครับทุกอย่างมันมันเริ่มต้นมันก็ต้องมีจุดไหนที่มันบกพร่องไปบ้าง
ก็จะแก้ไข
นะครับ ก็ก็เราเป็นเก็บเป็นโจทย์นะครับไว้ไว้หากมีการจัดงานในข้างหน้าเนี่ย เราก็ต้องเอาข้อขัดข้องเหล่านี้เนี่ย ไปคิดว่าเราจะทำยังไงถึงจะปิด ปิดข้อขัดข้องพวกนี้ได้นะครับก็ ก็เก็บข้อมูลเพื่อเอาไปพัฒนาปรับปรุงต่อไปครับ ครับ
อ่ามีคำถามท้ายครับคือ งานงานคือปีหนึ่งครั้งคือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเลยหรือยังไงครับหนึ่งปีหนึ่งครั้ง
คือตำบลคลองน้ำไหลเราเนี่ย เอ่อมันไม่มีการจัดงานมหรสพเอ่อ ในภายในหนึ่งปีเนี่ยไม่ไม่ไม่มีเลยนะครับผมผมไม่แน่ใจว่ามันมันกี่ปีผ่านมาแล้วนะครับแต่เที่ยวนี้คือเป็นปีที่เริ่มต้นในส่วนของเทศกาลงานผลไม้ปีแรกเลยใ
ปีแรกเลยใช่ไหมครับ
คือจะต่อยอดเป็นแบบเป็นแบบปีจัดหนึ่งครั้งเลยไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ช่ ก็ก็อยากจะให้อยากให้มีทุกปีก็คือ เราก็ต้องดูว่า จะสามารถปรับรูปแบบให้มันเข้ากับพื้นที่และก็สถานการณ์อย่างไร นะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ